โอ้โหล้อ 305 Forged นี่มันสวยเนาะ อ๋อสวัสดีครับผมวันนี้เราพาทุกท่านนะครับ มาชมกับล้อนะครับเพิ่งลงมาใหม่สดๆร้อนๆเลยสดมากฮะนี่ดูสดๆเคาะดูสดแน่นอนนะครับสำหรับล้อ 305 Forged นะครับ ก็ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาล้อคุณภาพนะครับ ผมไปติดตั้งกับรถของท่านนะครับ ซึ่งเป็นล้อ Forged นะครับ ซึ่งเป็นล้อที่นะครับผม คนไทยส่วนใหญ่ นะครับ ผมเลือกใช้กันตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นกระแสฮิตมากๆสำหรับล้อ Forged นะครับ ซึ่งล้อ Forged ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ มาชมกับล้อ 305 Forged นะครับผม นี่มาใกล้ๆเลยฮะตัวนี้นะครับผมเป็น 305 Forged นะครับ เป็นรหัส FT 118 นะครับ ขอบ 20 นิ้ว Offset 35 นะครับผม ตัวนี้นะครับผมสามารถใส่ Alphard Vellfire Camelot Accord Camry ต่างๆ ได้เลยนะครับผมสำหรับล้อค่ายนี้ ซึ่งมี TCD 512 514 นะครับผมซึ่งมีครบจบที่เดียว ลูกค้าท่านใดอยากได้ล้อแม็กคุณภาพสักหนึ่งชุดนะครับผมติดตั้งรถของท่านแบบใส่แล้วเฮ้ย ไม่ซ้ำใคร ใส่แล้วก็เอ้ยก็ไม่มีใครเหมือน แล้วมันดู แบบมี character ของตัวเขาเองนะครับสำหรับล้อค่ายพวกนี้นะครับผมท่านใดสนใจนะฮะอยากได้ล้อแม็กคุณภาพ ไม่ต้องไปเดินทางไปถึงที่ กรุงเทพนะฮะมาสุรินทร์ก็ได้ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในโซนภาคอีสานหรือว่าอยู่ทั่วประเทศ ขับรถมาที่สุรินทร์ได้เลย มาเทียบลายล้อมาสั่งตัดล้อได้นะครับสำหรับล้อ 305 Forged ก็เรามีจัดจำหน่ายแบบครบๆเลยเราสนใจนะฮะ ร้านอยู่ในเมืองสุรินทร์นะครับผมนัดคิวจองคิวมาเทียบได้นะครับสำหรับ ยังไงก็ฝากนะครับร้าน wichienramyangyont สุรินทร์ของเราด้วยนะครับร้านน้องใหม่ล่าสุดนะครับผมยังไงก็นึกถึงล้อนึกถึง WCR Racing Shop หนึ่งเดียวในภาคอีสาน ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ